และที่สำคัญคือเขามีความโชคดีนิดนึงตรงที่ว่ารอนนี่โอซิลลิแวนไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
อืมครับ
ไปเปลี่ยนปอกไทเทเนียมให้เป็นทองเหลือง
อืม อา
ปอกนะฮะไม่ใช่หัวคิวนะฮะปอกนะแต่การเปลี่ยนปอกนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วต้องเปลี่ยนหัวคิวโดยปริยายอยู่แล้ว
อะฮะๆ อืมๆๆๆ
คือปกติแล้วโดยหลักของสนุกเกอร์เนี่ยการเปลี่ยนหัวคิวระหว่างการแข่งขันเขาก็ไม่ค่อยทำกันนะครับ
อืมๆ ครับ ไม่ค่อยทำกันนะอะฮะๆ
เขาไม่ค่อยทำเพราะว่ามันต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง หรือบางครั้งเนี่ยเป็นวันกว่าหัวคิวจะเข้าที่
อืม อือฮึ
เพราะมันมีความยืดหยุ่นของหัวคิวความแข็งมันต้องได้เข้าที่กับที่เราเคยซ้อมอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ อะฮะๆ
ครับ
อันนี้เรื่องหัวคิวนะแต่พอมาปอกไทเทเนียมโอ้โหหนักเลยครับอันนี้ก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์
อืม เออซึ่งมันไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาเปลี่ยนเอาตรงตอนนี้อือฮึ
เป็นอาทิตย์ครับ งงไงทุกคนงงหมดว่า
อะฮะๆ
ทั้งนักสนุกเกอร์ที่เป็นระดับอาชีพออกมาคุยมาพูดเนี่ย
อือฮึ
เขาพูดแบบงงหมดว่าคือเขาพูดแล้วไงแบบโหรอนนี่ crazy มากว่าคุณคิดอะไรอยู่
อืมอือฮึ
คุณคิดอะไรอยู่
อือฮึ
คือหรือในมองอีกมุมหนึ่งคือในมุมของช่างผมได้คุยกับต้นพระรามสามที่ก็ทำคิวให้ต้นพระรามสามบอกว่าอาจจะเป็นเหตุผลเพราะว่ารอนนี่คือมีหน้าที่แทงอย่างเดียวจริงๆคือไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของว่าการเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีการเหลาปลายคิวนะครับให้เท่ากับทองเหลืองตัวใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นปลายคิวเนี่ยคุณก็จะเล็กลงไปหน่อยหนึ่งด้วย
ครับ อะฮะ อะฮะ อ๋อ อะฮะ อืมอือฮึ
อืม
แล้วความแตกต่างระหว่างไอ้ ทองเหลืองกับไทเทเนียมมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงครับความยืดหยุ่นความไอ้นี่ของตัวทองเหลืองกับไทเทเนียมก็ไม่เหมือนกันเพราะเวลาคุณแทง
อือฮึ
side อ่ะมันคนละเรื่องเอาง่ายๆครับ ไทเทเนียมเนี่ยเวลา side เนี่ยเราเผื่อน้อยแต่ทองเหลืองเราเผื่อเยอะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วรอนนี่แทงทองเหลืองมาตลอดชีวิตเพิ่งมาใช้ไทเทเนียมกับต้นพระรามสามแต่รอนนี่ระบุนะครับเขาอยากเปลี่ยนมาใช้ไทเทเนียม
อืม
ต้นเลยทำไทเทเนียมไปให้
คือตัวเขาเป็นคนระบุเอง
ถูกต้องครับตอนทำ
อย่างงั้นใช่ไหม อาๆ
ใช่ครับ ใช่อันนี้เขาอยากเปลี่ยนไงแต่
ครับอืมๆ อือฮึ
การที่เปลี่ยนไทเทเนียมระหว่างแข่งขันมาเป็นทองเหลือง อันนี้แหละแล้วกว่าไม้ตรงปลายคิวจะเซ็ตตัวอะไรหลายๆอย่างเนี่ยโอ้ยปกติแล้วช่างเขาบอกเป็นอาทิตย์ครับ
ครับอือฮึ
อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยแล้วนี่คุณแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองคุณเปลี่ยนตอนกลางคืนแล้ววันรุ่งขึ้นคุณมาเล่นแล้วจะไปเหลือแล้วครับก็ผลงานก็ชัดเจนโดน 8-0 เลยใน
อืมๆ
session นั้น
อืมอือฮึๆ
นี่คือความโชคดีของจ้าวซินถง
อ่า
อืมอือฮึ
ที่ไม่เจองานยาก
อะฮะ
ในแมตช์รอบรองและที่สำคัญ
อะฮะ
ไม่ได้เล่น session ตัดสิน session ที่ 4 เท่ากับว่าเขา day off ไปวันสุดท้าย
อา ได้
ได้พัก
ในรอบรอง
พักเยอะขึ้นอีกได้พัก
ได้พัก
ถูกต้องครับและที่สำคัญ
เยอะขึ้นอีกอาอือฮึ
โปรแกรมของมาร์ควิลเลียม กับจัดทรัมป์ต้องเล่น2 session
อาอะฮะ
ใน วันสุดท้ายของรอบรอง
อืม
อืม
คือเล่นในเวลาตามบ้านเราเล่น session 4 โมงเย็นแล้วก็ session ตอนตีหนึ่ง
อืม ครับครับ
พอเล่นตีหนึ่งเสร็จโอ้โหเกมแมตช์มันสูสีอะครับ
อืมๆอือฮึ
มันเครียดมาอะไรแล้ววันรุ่งขึ้น ต้องเล่นต่อตามเวลาบ้านเรา1 ทุ่มถึงแม้จะไม่ได้เล่น4 โมงเย็นก็จริง1
อาๆจริงๆ
ทุ่มแต่ด้วยวัย50อะครับ50 กับอีก2
ครับ อา
เดือน โหวัย50ครับรอดยากครับเราเลยเห็น session แรกของมาร์ควิลเลียมโดนไปซะ 7-1
อะฮะ อืมอือฮึ
อืม
โดนขาดเพราะว่าเหนื่อยล้าครับ
ครับใช่ๆได้พักน้อยกว่าอะฮะ
ถึงแม้ตามเวลาที่อังกฤษเป็นเวลา เป็นเวลาบ่ายโมงนะฮะบ้านเราทุ่มหนึ่ง
อะฮะอาอะฮะ
ครับ
บ่ายโมงเนี่ยแต่ว่าโอ้โหเล่นมาจบเกือบร่วมๆกี่โมง 4-5 ทุ่มวันนั้นของวันรอบรอง
อืมก็เรียกว่าได้พักไม่กี่ชั่วโมงใช่
แล้วก็รุ่งขึ้นที ถูกต้องครับแล้วมันเล่นต่อเนื่องมาตลอดแล้วพอใน
ครับ อือฮึ
session ตอนที่2อ่ะเขากลับมาชนะ 5-4
อืมอือฮึ
อา
คือได้ฟื้นมานิดนึง
อา
แต่ก็ถามว่ามือระดับนี้ที่เข้ามาแล้วเจ้าซินหลงเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอฟื้นมาหน่อยนึงก็ได้แค่หน่อยเดียวแต่ว่าตอนโดนเนี่ยโดนหนักเลย 7-1
อืมอือฮึ
แล้วพอมาวันรุ่งขึ้นผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะไม่ชอบ session ตอน1 ทุ่มหรือเปล่าตามเวลาบ้านเราฮะ
1 ทุ่มบ้าน
เพราะ
อาๆ
เราไงบ่ายของเขาอะฮะอะฮะ
ว่า session ที่3เนี่ยเขาโดนใน 6-2
อืมอือฮึ
ครับ
ใช่
แล้วพอมา session สุดท้ายกด4เฟรมแรกเลยแล้วก็มาโดนผมก็คิดว่าเจ้าซินถงเนี่ยผมบรรยายอยู่เนี่ยผมคิดเจ้าซินถงจะไปนะแต่ด้วยความเป็นเจ้าซินถง
ๆอือฮึ อา
ซึ่งเด็กคนนี้หัวใจดีมากผมว่าติงจิ้นฮุยก็ดีแล้วนะติงจิ้นฮุยดีมากแต่พอติงจิ้นฮุยมาเล่นในครูซิเบิลยังแตกต่างจากเจ้าซินถง
อะฮะ อะฮะ
อันนี้คือความแตกต่างของหัวใจที่เวลาลึกๆนิดนึงในเกมที่ระดับสุดยอดจริงๆเนี่ยเจ้าซินถงควบคุมได้ดีกว่าติงอาจจะเป็นเพราะว่าติงแบกความหวังไว้เยอะก็ได้ในช่วงตอนนั้น
อือฮึอือฮึ
แต่ตอนนี้พอเจ้าซินถงเนี่ยผมคิดว่าคือจีนมันขึ้นมาเรียก10คนในครูซิเบิลเนี่ยครับคือเขาเฉลี่ยกันมันเหมือนเล่นฟุตบอลฮะ11คนเฉลี่ยความกดดันไปคนละ
อือฮึ
9% กว่า11 คนใน
อืมอือฮึ
ครับ
สนาม
อืม
ในความคิดส่วนตัวผมนะผมคิดอย่างนี้ในความคิดประเภททีมอ่ะแต่พอประเภทเดี่ยวเนี่ย
อืม
คุณได้รับความกดดัน 100% แต่อันเนี้ยพอในครูซิเบิลเนี่ยเข้ามาตั้ง10คน
อะฮะ
ไม่รู้จีนคนไหนจะทะลุเป็นแชมป์อะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าพอเข้ารอบรองคนเดียวแล้วเหลือเจ้าซินถงแล้วพอมาเข้ารอบชิงทุกคนแบกความหวังแต่ผมว่าเด็กคนนี้ใจสุดยอด
อย่างที่บิ๊กบอกก็คือว่าเจ้าสินถงได้พักเยอะกว่ามาร์คเจวิลเลียมส์แล้วสถานการณ์ก็คือพอนำเยอะอะนะแม้ว่ามาร์คเจวิลเลียมส์จะมีช่วงที่ขยับมาและที่ไล่มา4เฟรมอย่างที่บิ๊กบอกแต่มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าสินถงคือนำห่างอยู่เยอะไงแล้วก็ขึ้นแท่นไปรอแล้วมันก็เลยไม่ได้เจอความกดดันเยอะมาก
แน่นอน ใช่